มีเอวซ้ายเอวเด้อพี่แม่เด้อ เฮ้เฮ้ รอนอนเอววันหวานน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันเดี๋ยวพี่เสสารมองในรอบนี้เลยค่ะเด้อ มือสิบนิ้วรัตนพรอ่อนไว้ แฟนหญิงชายมาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆที่เชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูอยากคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อาลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมไปห่างไกลก็เป็นหมอลำใน ลำในบอกผู้สอนไม่ได้มีอาจารย์ตำนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งทางสอนห้องน้องใจแค่ส่งมาอาจแม่เรียนโอ้ดอกทางศิลป์จังได้ลำหากินส่งเรียนจังออกได้ ศีลยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงศีลยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรงให้ลำลงเอาไว้เป็นเนื้อใจให้สวยแยงเอ้ยเห็นเด็กเปิดทางคนหิวมองเป็นหุบซับดังท้องพ่อว่าก็ก็ก็ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากหลบจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะขึ้นที่บูชา อาชีพหมอลำจะขึ้นที่บูชาขอแค่แรงศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความหลวงปู่เป็นพลังก้าวไปเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจขอแฟนที่ยังนา พอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีพอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ พอนี้มีสุขก็อย่ามองมอง ฟังลำลวงละวันนั้นเองมาเถิงเธอรวยรวยเบอร์เธอแฟนยันยอนให้มาพอนี่เงินทองดอกมาอังให้มาพอนี่เงินทองดอกมาอังผู้พันนักให้ได้เงินละใส่ดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือลาถ้าแฟนจึงแฟนชายให้สุขกายสบายล้น เป็นคนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บว่าอย่าได้มาเผชิญความเจ็บว่าอย่าได้มาเผชิญจะนอนเดือเดินที่โชคที่โชค มีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเทศเท รัตนาพรตัวของดี รัตนาพรตัวของดีบอกลำใส่ของพี่แฟนแฟนเอก ขอฝากไว้นะอยู่ผมใจดอกคือเก่าขอฝากไว้นะอยู่ผมใจดอกคือเก่ารัตนาพรเธอเจ้าของสิเขาดอกมามาเดือลุงป่าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงอ่อยหนูยังคง ของใจแฟนบ่มีสิ้นเออเออเออเดี๋ยว ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือสวดๆกันละกันจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ จุงกาไม่เอาบองตะโอนยา
บุ้ยมาภาษาไม่แล้วบัดที่นี่ ของแก้วร้องไว้แล้ว เออ
วัด
ไม่หยัง
เอฟ ซี คือหลายนะพ่อ
บ่หลายจะไปใช้งานฟรี
พ่อ
อ้อมสังกะสีเบิ่งตีกันบ่คือมื้อคืนนี่
เอฟ ซี ทางกทม
อาจารย์แม่อาจารย์
ส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า
โอ้อาจารย์แม่บอกว่าหยอดบาทอยู่เพิ่นว่า
ได้จ้าหยอดปากมันเป็นหยัง
แอน
อะไร
เออช่วยงานที่บ้านใหม่ว่างั้นเออน้องอุ้งอิง
ให้จักบาทละบาทนี่ขันว่าซอย
อาจารย์แมนมาแล้วควักแล้วควักแล้ว เอาบ่ไปจังไหน
เอาคือว่าจังสัน
บ่ไปมันสิแล้วงานสิ
ไปตัว โอ้
เออ
ย ตบมือส่วนๆให้อาจารย์แม่นนะจ้า ขึ้นบ้านใหม่ซอยงานห้าร้อย ไปละเนาะ เรียนเชิญมาพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะเด้ออย่าลืมไปขึ้นบ้านใหม่น้ำอีหลาเด้อจ้าวันที่หนึ่งแต่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีหมอลำจากข่าวดาว
อาจารย์แม่นบอกว่าเชิญให้น้องอุ้งอิงเชิญพี่น้องทางสุรินทร์ไปเหมือนจังหวัดเลยพะนะ
ทางสุรินทร์เพิ่นมาผ่านนะนอกไกลๆหนึ่ง
เออ
เลี้ยงยัง ขาไก่
ขาใคร
อุ้ยแต่ขนาดสุดยังคือไก่หน่อยอยู่ดิ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะ
เออ
ขึ้นบ้านใหม่เด้ออาจารย์แม่นบอกให้หนูส่วนนี่
ส่วนพี่น้องทางสุรินทร์พี่น้องทางทาตูมพี่น้องทางชุมพล เออ
มาซอยงานอีหลานเด้อจ้าเด้อ
จ้า
เรียนเชิญทุกคนนะคะไปมวนน้ำกันนะ
วายกันห้าพี่น้องไปเบิร์ดเองสิได้ยังสู้เพิ่นกินก็อยากแม่นบานนั่นแหละ
โมโหคือกันนะจ้า
หน้าที่พ่อเองแล้วบัดนี้นี่ อ่ะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจวันที่หกเจอกันนะครับวันที่หกมกราอยู่วัดพงสวายข้างสะพานท่าตูมนะครับอยู่ข้างแม่น้ำเลยวันที่หกเด้อพี่น้องเด้อบ่ไก่บ่ไก่นี่แหละห่างจากนี้ไปสิบกว่ากิโลนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
แม่ ค่ะ ปาด อีพ่ออีแม่ข่อยเพิ่นก็นั่งเบิ่งหมอลำเนาะ
เอาเพิ่นเบิ้งก่อน
อันผู้ยืนนี่อัน อีกทางอีกคนนั่งเบิ่งในเด้อจ้าเด้อลางคนก็เงยเบิ่งอยู่สิอยู่ไม่เห็นหอดหน้าหมอลำ
เออจังหน่อยเพิ่นก็นั่งดอก
แม่ก็จะเห็นหมอลำเพิ่นให้ลุกขึ้นฟ้อนเด้
เออ
นั่งบ่ได้เด้นั่งบ่ได้เบิ่งแล้วเขาก็บังเบิดแล้วแม่
เออเดี๋ยวเพิ่นก็นั่งดอก
ยังก็จ้า โอ้มาหาเนาะแม่อุ้มบ่ไหวแล้วว่าสันอีหลาอีหลาคือกินหลายเถอะลูก
เอา
อีแม่แล้วอันนั้นอุ้มบ่ไหวเลยเด้
เออ
ขอบคุณค่ะมวนกันต่อกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อโซลี่น้ำพี่น้องดุนนะ ขอบคุณค่ะตามหาแม่บุษบาซะก่อนเด้อพี่น้องขอเสียง เอฟ ซี สุรินทร์หน่อยจ้าพ่อจับได้เด้ออย่าบีบเด้อพ่อเด้อโอ้โหโอ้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 บุษบาส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลมลีดอกสีแดงน่าชวนชมลองมาแลงมาดมทวนหางป่าเอ๊ะสองมือยกขึ้นไว้นะจ๊ะที่รักจ๋าเอ๊ะขอบคุณค่ะส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งก้านใบทานแรงลมลีดอกสีแดงน่าชวนชมลองมาแลงมาดมทั่วทั้งป่าบุษบาจ้าบุษบาตาคมไว้ผมยาวรูปโตเต็มสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยทรงสวยเกินใครขอบคุณค่ะให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้ง เธอไปเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเพราะเขาชื่นเพราะเขาชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาเลี้ยงว่ารักแค่คารมคงคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหมเป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนนั้นจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชม แล้วมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ มีความสุขหลายๆในการเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้แล้วเมเด้อสวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะคะ เย้ ขอบพระคุณมาลัยด้านหน้าเวที ขอบคุณบ้านฮักทุกหลังและค่ะ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนนะคะเด้อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว ให้โคเด่นให้โคดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยก็เรียกกันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเพราะเขาชื่นเพราะเขาจงไปอย่าไปลงงมงายที่เขาเรียกว่ารักแค่คารมคงคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้อีกรอบ ให้โคเด่นให้โคดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยก็รีบฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมเพราะเขาเชื่อนเพราะเขาชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาเรียกว่ารักแค่คารมคงคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนนั้นจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชม น้องแมลงมาดมทั่วทั้งป่า แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชม น้องแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ ทั่วทั้งป่า หัวทาง เสียงปรบมือสุดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะส่งขอโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพบกับหลานในช่วงลำเลืองต่อก่อนเด้อแม่เด้ออย่าเฝ้ากลับเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ